มันสำปะหลังสีเหลืองมีหลายประโยชน์ที่แตกต่างจากมันสำปะหลังทั่วไปที่เนื้อสีขาว เพราะในเนื้อสีเหลืองจะมีสารอาหารบางอย่างมากกว่าเด่นชัด เช่น 1. มีเบต้าแคโรทีนสูงสีเหลืองมาจากสารแคโรทีนอยด์โดยเฉพาะเบต้าแคโรทีนซึ่งร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามินเอได้ช่วยบำรุงสายตา ลดความเสี่ยงโรคตาฟางในเด็กและเสริมภูมิคุ้มกัน 2. คุณค่าทางโภชนาการมากกว่าแบบสีขาวมีวิตามิน A วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าช่วยลดความเสื่อมของเซลล์และป้องกันโรคเรื้อรังบางชนิด 3. เหมาะต่อการแก้ปัญหาภาวะขาดวิตามิน A FAO และหลายประเทศในแอฟริกาและเอเชียส่งเสริมปลูกมันสำปะหลังสีเหลืองเพื่อลดปัญหาการขาดวิตามิน A ในเด็กเล็กและหญิงตั้งครรภ์ 4. ประโยชน์ด้านเศรษฐกิจสีเหลืองและคุณค่าทางโภชนาการทำให้ขายได้ราคาดีกว่ามันสำปะหลังทั่วไปในบางตลาดใช้ทำแป้ง สีสวยตามธรรมชาติ ไม่ต้องใส่สีสังเคราะห์ 5. ใช้ทำอาหารได้หลากหลาย ต้มนึ่งทอดทำเป็นมันเชื่อมหรือทำแป้งสำหรับเบเกอรี่และขนมต่างๆสีเหลืองทำให้อาหารน่ากินมากขึ้นต้องการต้นพันธุ์โทร 0981571643